นะครับกลับมาพบพ่อครับ สองหนุ่มผ้าแสบอีกแล้ว มากินตำบักฮุงน้ำกันพี่น้องเมื่อนี้ มากินตำบักกอบ้านเจอกันว่าอีหยัง กล้อง
ตำบักหุ่งก่อนเนาะตำบักหุ่งว่าตำบักกอบ้านข่อยบ่ได้เอิ้นบักกอ
เอิ้นหยัง
ตำบักหุ่ง
บ้านข่อยเอิ้นตำสมเด้
แล้วบ้านข่อยเอิ้นบักหุ่ง
เจ้อ๋อ กินไม่ได้
ว่า
อืม แซ่บแบบ
ข่อยบ่อยากข่อยอิ่มละ
กิน
ข่อยอิ่มแล้ว
อืมกินกัน เออ แต่ว่าใส่ซอสมันเผ็ดเนาะไอ้เขาจะว่ากับใส่ซอสมันเผ็ดใส่มือกินพี่น้อง
อืม โอ้ยเนาะ มาเด้อครับพี่น้องมากินนำกันเด้อ
อืม
อย่าสิดอย่าสิดโอ้ยมันเป็นได้ไดวะ โอ้ย
คนนี้อยากใส่มือแล้วครับล้างมือแล้วล่ะ ใส่ซอสมันเผ็ดมันบ่แซ่บคือยังใส่มือ
โอ้ยอย่าสิดโอ้ย โอ้ยเป็นไงนี่
มันเผ็ดนอกแต่ที่ดอกที่บอกว่า
โอ้ยก็ยังไม่เข้าตากันนะนะโอ้ยโย่ บักกอกใส่ข้อเลยนี่ โอ้ย ไม่ไม่บอกว่าฟังเนี่ยอย่าสิด
ดูดป้อนได้สนะไปเผ็ด
มา
อืม <laughs> บ่ แซ่บบ่
ครับ
เผ็ดบ่
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดบ่
โอ้เผ็ดเผ็ด อืม
เผ็ดอยู่สิคือบ่เผ็ดโดน
มันเป็นคือเผ็ดอ่ะ
อืม
หืม
ป้อนเอา
ว้าวไว้ว้าย
กินกับลวกผักนี่มันแซ่บได้ไอ้
ผักกัน
เดี๋ยวเราเพื่อผักใบเขียววะ ผักกันจอง
บีบให้ยังบีบให้เป็น
บีบเอาน้ำมันออก
มันมากินน้ำมันบ่
บ่กินผักครับบ่กินน้ำ
เอาไปบดเจ้ะ
เอาไปบดให้ยัง
โอ้บ่มากินน้ำเนาะเอาบดออก
ไปพี่น้องแซ่บๆครับเนี่ย
อย่าซีด
โอ้ยใส่ซอสมันสิซิได้อยู่บ่
บอกแล้ว
อือหือ อือ
โอ้ยยังก็ยัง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 อยู่เลยวันนี้นะ อย่าซีดเว้ย โอ้อิ่ม โอ้ยมันเป็นอะไรกูได้นี่ฮึ ซ่อนทางหูความได้ล่ะโย่
มันเผ็ดเนาะ
<coughs> พอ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  เศร้ากินเศร้ากิน เพชรก็ยังจุ่มกินอยู่มันเป็นอะไรวะ เจ้านี่มันเกินขนาดเลยนี่ดิ
มันก็แซ่บเนาะ
กินตะมุงนี่มันฟาดถือตากันได้ไหน ฮะ เป็นอย่างสมคิดบอานแท้ นี่ความคิดอยู่อ่ะ กินตะมุงนั่นคือสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์ สิทธิ์น้ำมันออกที่บอกบอกเอาเอาน้ำมันออกให้เรื่อยบดออก บอกว่าหลักสูตรออกนะพ่อใหญ่นี่ โอ้ย แต่มันสิหา สวรรค์วิมานสั่นฟ้ามหาแผ่นดินอีหยังดอกเนาะ อืม
ไปรอบๆห้องครับเดินระดับสองครับ ค่อยๆกลับมานะหายใจลึกๆหายใจออกยาวๆ
นี่คือการทำอะไรครับคุณครู
เวิร์กช็อปครับ
เวิร์กช็อป
เตรียมตัวเตรียมตัวละครเพื่อทำงานต่อไป ระดับที่สามนะครับสะบัดแขนสะบัดขาได้ โอเควงกลม สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
การเตรียมพร้อมครับผม
หนึ่ง ศูนย์
ก่อนซ้อมละครครับผม
ส่วนเล่นเกมซามูไรครับเล่นเกมซามูไรเคยเล่น นี่มันงานญี่ปุ่นเราต้องเล่นเกมซามูไรซามูไรยังมีบางคนยังไม่รู้ก็คือมันมีสามอย่างเนาะสามอย่างเนาะอันแรกคืออะไรนะ ส่งเนาะส่งเนาะอ่ะทุกคนลองหาโฟกัสหาคนที่เราอยากจะส่งให้แล้วก็ ยกมือขึ้นมาแล้วส่งออกเสียงคำว่าห้านะครับห้าส่งไปให้คนที่เราต้องการอ่ะพร้อมกันห้าพร้อมกันส่งหนึ่งสองสามห้าพร้อมกันหนึ่งสองสาม เปลี่ยนโฟกัสคนใหม่หนึ่งสองสาม หาคนส่งใหม่ห้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นใหญ่ขึ้นเราต้องเป็นซามูไรเนาะต้องเราต้องส่งเยอะขึ้น เอาพลังออกไปมากขึ้นนะหาถ้าหา character ของตัวเองด้วยนะเราจะส่งยังไงเป็น character ของตัวเองด้วยโอเคพร้อมกันนะครับส่งหนึ่งสองสามไป ดีหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามไปโอเคขยายวงนิดนึงนะ โอเค หนึ่งขออีกทีหนึ่งส่งหนึ่งสองสาม เปลี่ยนคนใหม่หนึ่งสองสามเปลี่ยนคนใหม่หนึ่งสองสามส่งไปให้ถึงเขาหนึ่งสองสาม ดีทีนี้รับอ่ะรับหนึ่งสองสาม รับคือฮึบเนาะเมื่อกี้คือเขาส่งไปให้คนที่ยังไม่เคยเล่นเขาส่งไปให้ปุ๊บเราต้องรับด้วยต่อไปคือต้องฮึบอย่างนี้นะอันที่สามคืออะไรครับ เพื่อ เพื่อเพื่อคือฟันคนข้างๆเอาฟันคนข้างหนึ่งสองสาม ฟันคนข้างหนึ่งสองสาม ข้างหนึ่งสองสาม
พี่แกม
ขอ action ด้วยขอตัวละครด้วยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคมาพร้อมเล่นเลย เดี๋ยวไม่อยู่ในวงแล้วกันนะ